ช็อกวงการหมอลำบอสโจจัดงานนี้ทุ่มงบเป็นล้านเพื่อวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งจริงไหมเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจลุงเป็นมาลัยลูกสาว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  <laughs> บอสโจนะครับ โอ้โหเขาเรียก ผู้บริหารสมองเพชรทุ่มงบแบบ ปีนี้สารพัดงบเลยตั้งแต่ต้นปีทำวงเปลี่ยน ต้นฤดูกาลเปลี่ยน เวทีเปลี่ยนฉาก ใช้ แอล อี ดี ทั้ง วงสอง ลูกสาวพูดหน่อยเดียววงหนึ่งต้องทำให้ยิ่งใหญ่กว่าวงสองอ่ะดูดิ นี่คือแค่คำพูดของลูกสาวนิดหน่อยนะเปลี่ยนวงเปลี่ยนภาพลักษณ์ ของวงการหมอลำไปแบบสุดๆบอสโจนะแล้วก็ เปลี่ยนอะไรอีกเปลี่ยนการแสดงเปลี่ยนรูปแบบโอ้เยอะแยะมากมายตอนนี้หมอลำจวดอย่างเดียวตลกหายไปเลยหายไปน้อยมากจวดจืดจ้าดอะไรเงี้ยเครื่องเสียงใช้แบบสุด อย่างงานปิดฤดูกาลเป็นไงเครื่องเสียงเอาชอช้างมิวสิกมาโอ้โห ออกทุกเม็ดออกทุกดอกนะ คนที่ เข้าไปดูในออนไลน์นะเจ็ดแปดพันนะโอ้โหไม่ไม่ธรรมดา ก็สุดลุงก็หนึ่งในนั้นที่เข้าไปดูก็ดูแล้วมีความสุข เห็นการลงทุน ความทุ่มเทที่จะทำให้แล้วก็ ยืนหนึ่งในใจของลูกสาววันปิดวงก็คือ ลูกสาวทำพ่อโจน้ำตาไหลซึ้งเลยในเรื่องการ กตัญญูรู้คุณพ่อนะซื้อของขวัญให้พ่อทุกปี อยู่มาสามฤดูกาลก็มีของขวัญให้พ่อทุกฤดูกาลมันเป็นอะไรที่สุดจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ ปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งอีกปีหนึ่งนั่นคือ ปกติอะงานปิดวงอะจะจัด ใกล้ๆวันเกิดลูกสาวรวบกัน จัดวันเกิดลูกด้วยงานปิดวงด้วยนะ แต่ปีนี้ ปิดวงวันที่ยี่สิบแปดนะใกล้ๆวันเกิดบอสโจบอสโจเกิดที่สามสิบเนาะ แล้ว งานวันเกิดลูกสาว จัดยิ่งใหญ่ที่มหาลัยขอนแก่น เป็นงาน เหมือนเปิดตัวหนังไคอ้อที่ภาคอีสานเลยก็ได้แล้วก็งาน ใหญ่ที่สุดของวงการหมอลำคือการ ไหว้ครูคายอ้อของ วงการหมอลำที่ใหญ่ที่สุดจากที่มหาลัยขอนแก่นไม่ธรรมดานะถือว่าทุ่มงบ ลุงว่า หลักล้าน หลักล้านหลายหรือหลายแสนมากอะหลายแสนนะที่จะ จัดงานนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อฝากดูแลตัวเองก่อนนะเรื่องสายตาเนี่ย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 เราไป หาแว่นตาตามท้องตลาดมันจะได้แบบเนี้ย ที่มันเป็นพลาสติกแล้วก็ไม่มีตัวกรองแสงนะไม่มีตัวกรองแสงใดๆเลยขาก็แข็งๆนะเดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็ลายเดี๋ยวก็มัวนะ เปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้ดีกว่าที่มันมีตัวกรองแสงช่วยลด แสงเข้าตาเราดูโทรศัพท์ได้นานๆนะไม่แสบตาน้ำตาไม่ไหล นะ ไม่แสบตาน้ำตาไม่ไหลตอนเนื้อต้อกระจกก็โอ้โหสบายมากแต่อันนี้มันจะทำให้ตาเราพังไวขึ้น นะเปลี่ยนบ่อยเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่เข้าไง มาตรฐานมันไม่ตรงท้องตลาดทั่วๆไปแต่อันเนี้ย เปี้ยตรงตามมาตรฐานตรงตามค่าสายตาใสแจ๋วเลยนะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนได้ที่นี่เลยหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้านะเปลี่ยนได้ที่นี่หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้าเปลี่ยนได้ที่นี่เลยนะครับ ก็ ลูกสาวนะจัดงานนี้ บอสโจจัดงานวันเกิดครบรอบอายุสิบเก้าปีของลูกสาวเนาะ ในวันที่สิบ สามกรกฎาคมที่มหาลัยขอนแก่นไหว้ครูคายอ้อถือว่าจัดให้ลูกสาวด้วยก็ไม่ผิดแล้วการจัดงานครั้งนี้เป็นจัดงานไหว้ครูคายอ้อ มันมันมัน เขาเรียก มันแปลก วันเกิดลูกสาวแต่เป็นงานไหว้ครูที่ยิ่งใหญ่ น่าขนลุกนะลูกสาวมีอะไรดี ทำไมถึง พ่อโจถึงจะมาจัดงานยิ่งใหญ่ให้มันตรงกับมันวันเกิดลูกสาวแล้ว เป็นงานที่ดีหรือไม่บุ๊กวันที่มันได้จังหวะกับวันเกิดลูก หรือไม่ก็ เหตุปัจจัยมันกำหนดมาแล้ว สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น สิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตลูกก็เกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆเรื่อง แล้วมีแต่เรื่องประทับใจตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ตามน้องเนาะก็โอ้โห ตามไม่ลดละนะที่คนสูงวัยตามดูตามไม่ลดละแล้วก็ขยายฐานตอนนี้ยิ่ง บอสโจไปเปิดฐานแฟนคลับใหม่ตามโรงเรียนตามมหาลัยนะ ฐานแฟนคลับของน้องก็ยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็คนก็จะเข้าไปดูหนังมากขึ้นบอสโจนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะรักลูกมากแล้วก็วางแผนได้ดี คือนอกจากโปรโมทคายอ้อแล้วยังได้ฐานแฟนคลับคนรุ่นใหม่ๆของวงการหมอลำ ก็คือเด็กวัยรุ่นเด็กนักเรียนมัธยม นะได้ไปเห็นหมอลำความจวดความม่วนอะไรเงี้ยแล้วในภาพรวมแล้วก็ ก็มีโอกาสได้ไปดูหนังก็เป็นฐานแฟนคลับรู้จักอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วพื้นฐานอาจจะ ทำให้แน่นขึ้นขยายฐานมากขึ้น หลังจาก วันที่สิบ เจ็ดไปแล้วหนังฉายเนี่ยก็วิ่งโปรโมทไม่รู้ว่าโรงไหนเป็นโรงไหนนะใครอยู่ใกล้ก็ไปถ่ายรูปกับลูกสาวแต่วันที่สิบห้า นะ รัชโยธินเนาะ ที่ อะไรนะเมเจอร์รัชโยธิน ในกรุงเทพ เห็นว่าจะเดินทางพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หลังจากทำงานบุญงานงานทำบุญบ้านบอสโจ ทำบุญหาพ่อวันที่สี่แล้วจะเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะเตรียมงานกรุงเทพทั้งถ่ายถ่ายสัมภาษณ์ทีวีออกรายการดังๆเตรียมพร้อมโน่นนี่นั่น ไม่ไม่แคล้ว คำพูดลูกที่พูดไว้ เดี๋ยวจะพาพ่อจับพันล้านซะละมั้งงานนี้ ถ้าหนังมันปังมันปังมันวิ่งกระชูดวิ่งจูดไปแล้วก็ไปอยู่ใน ต่างประเทศด้วยมันก็วิ่งไปไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาต่างประเทศซื้อไปด้วยก็ยิ่งไม่ธรรมดาเลย แต่ก็รอดูกันว่ากระแสจะเป็นอย่างไรแต่ลุงเชื่อว่า พลังที่ลูกสาวมี สิ่งที่มองไม่เห็นที่ลูกสาวพูดแล้วก็ แสดงออก มันจะทำให้เรื่องราวต่างๆมันมันร้อยเลี่ยงร้อยร้อยเรียงกันเป็น เนื้อเรื่องที่ดี ของ วงการหมอลำ นะ เพราะว่านางเข้ามาเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนยกระดับหรือมาให้บอสโจมีพลังที่จะขับเคลื่อนวงการหมอลำให้มันก้าวไปอีกระดับก้าวไปอีกระดับตั้งแต่น้องเข้ามาเนี่ยวงการหมอลำก้าวหน้าไปหลายๆเรื่องมากเลยหมอลำ ออนไลน์หมอลำเข้าผับหมอลำเปลี่ยนฉาก หมอลำเอ่ออะไรอะ ที่ใหม่ๆหลายๆเรื่องเลย เอ่อ หมอลำ สร้างหนังเออ ครั้งแรก มันเป็นอะไรที่ หาได้ยาก นะตั้งแต่นางเข้ามาอยู่กับบอสโจนะลุงว่ามันเกื้อหนุนกันอย่างมากเลยใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์มาที่จะส่งให้บอสโจปังขึ้นไปแล้วลูกก็ดังปังไปด้วยคู่กัน แปลกแต่จริงนะ ทำไมถึงจัดไหว้ครูไข่อ้อวันเกิดลูกสาว หาเหตุผลมาทำไมลงทุนขนาดนี้ในวันเกิดลูกสาว ใครรู้ช่วยตอบหน่อยเหตุผลเหตุผลแต่อุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดาแน่นอน ไม่เหมือนคนธรรมดา ในเรื่องที่เรามองไม่เห็นแต่รูปร่างภาพลักษณ์ภายนอกคนธรรมดาติดดิน สุดยอดอ่ะคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>